สวนดอกไม้มิตรภาพ อันนี้เป็นสีม่วงนะครับช่องนี้ อีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นเหมือนกับหนอนไก่ ครับมีเขาจะทำสลับสีนะครับเป็นสีม่วง สีขาว นี่เป็นสีขาวแล้วครับ เด็ดสุดก็เป็นฝั่งนี้นะครับ นี่คือสวน ดอกไม้มิตรภาพของจริงนะ นะครับเป็นภาพของผู้ชายกับดอกไม้นะครับ เป็นอะไรที่สุดยอด นี่ครับ เสียค่าบริการนะครับเข้าค่าเข้าหนึ่งร้อยบาทนะครับ ไม่รู้จะคุ้มไหม แต่ว่าก็เขาก็มี สีเหลืองกับสีแดงครับเป็นโทนนี้ ที่นี่ สวนดอกไม้มิตรภาพ ก็คือติดถนนมิตรภาพนะครับ ไม่ได้มิตรภาพอะไรกับเรานักหนาหรอกครับแต่ว่า เป็นสวนดอกไม้ที่ติดกับถนนมิตรภาพก็เลยตั้งชื่อ เป็นสวน ดอกไม้มิตรภาพครับ โซนนี้ก็จะเป็นโซน ดอกอะไรก็ไม่รู้นะครับ ไม่ใช่เหมือนไม่เหมือนงอนไก่นะครับ แต่ว่าผมก็ไปชอบของสีเหลืองนะครับ เหลืองอร่ามงามตามก็จะมีเหลืองกับแดงสลับครับรู้สึกว่าจะมีสองสี ก็น่าจะมีสีส้มด้วยครับถ้าผสมพันธุ์กัน รู้สึกว่าจะเป็นส้มแดงก็มีนะครับ ส้มออกแดง อันนี้ก็จะมีสีต่างกันนิดหน่อยนะครับจะมีเหลืองอ่อนเหลือง ออกส้มนะครับ แดงก็จะมีแดงอ่อนด้วย นี่ครับก็ คร่าวๆก็ประมาณนี้นะครับ ก็จะจะหมุนเร็วหน่อยนะครับท่านอาจจะรู้สึกอ้วก <laughs> เมา ต่อฝั่งนี้ก็จะเป็นลักษณะเหมือน เดี๋ยวก็จะกลับกล้องให้ดูนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เหมือน อะไร หงอนไก่นั่นแหละนะครับแต่ว่า ตอนนี้เขาทำเป็นทุ่งใหญ่ยาว แต่จะมีสีเดียวนะครับ แล้วก็กลับมาให้ผมดูตัวเองหน่อยนะครับ นี่คือ ทุ่งกว้างครับ สีแดงนะครับดอกไม้ อืม ก็เหมือนเหมือนกันนะครับ ไม่มีอะไรที่มัน แตกต่างมากครับก็ ประมาณนี้นะครับ เราก็ดูนะครับเดี๋ยวพาไปดูทาง ฝั่งอีกฝั่งหนึ่งครับเขาจะทำจุดให้มี ที่สำหรับถ่ายรูปด้วย พูดถึงค่าเข้าก็แพง เพราะว่า ดูดอกไม้ก็ไม่มีอะไรมากครับ นี้เรากำลังเดินข้ามมีฝั่ง ก็จะเป็น ดอกอะไรก็ไม่รู้นะครับทีนี้ อันนี้ก็ออกโซนม่วงครับเดี๋ยวก็ เหมือนกับคัตเตอร์ สีม่วง ให้ดูนะครับ ตอนนี้ก็หญ้าขึ้นแซมเยอะไปหน่อย เดี๋ยวก็ออกม่วงครับ แล้วก็กลับดูให้ดูผมหน่อยนะครับ ดูรอบๆนะครับ นี่คือออกม่วงชัดเจนนะครับ แล้วก็ มีพื้นที่เยอะ เดี๋ยวก็คงพัฒนาปรับปรุงนะครับ ต่อไปนะครับ เราก็ มาดู ไปทำร้านอาหารทำอะไรต่อไปก็ไม่รู้ แต่ผมก็คงคิดว่าประมาณนี้น่าจะพอ อันนี้ก็กลับกล้องให้ดูอีกฝั่งหนึ่งครับมุมกว้างๆของทุ่งดอกไม้ของเขาครับ นี่คือทุ่งทั้งหมดนะครับ สวยไหมก็สวย แต่ว่า อลังการโคตรๆนะ ก็คงจะสู้ญี่ปุ่นไม่ได้ครับทุ่งทิวลิป แต่สีก็ อาจจะแตกต่างนิดนึงครับ อันนี้คือส้มแบบหนึ่งนะครับมีส้ม นี้แดงนะครับ นี้แดงนะครับเหลืองก็มีแตกต่างกันบ้างครับแต่ว่าถ้ามองไกลๆก็ เหมือนกับ เป็นสีแดงกับสีเหลืองแค่นั้นนะครับ แต่มีส้มอยู่นะครับอันนี้ก็คงจะเป็นต้นที่มัน ที่มันเริ่มเหี่ยวแล้วแก่แล้ว ดูนะครับ ก็ คิดว่าเขาก็ลงทุนพอสมควรนะครับ ในการดูแลรักษา แต่ลมแรงนะครับเริ่มรู้สึกว่าอากาศหนาวจะเริ่มมาแล้ว ครับ นะครับมันจะมีสีต่างกันอยู่ครับนี่คือ แค่จะเป็นบานเย็นนะอันนี้ก็ จะออก ไปทางส้มนิดหน่อยอันนี้ก็จะเริ่มออกบานเย็นนะครับ เหลืองก็จะมีเหลืองแต่ไม่จะเริ่มเลื่อมกันเหมือนกันนะครับ ไม่ใช่ว่าจะ เหมือนกันซะทีเดียวนะครับ อันนี้ อันนี้คือผมนะครับ อ่า ให้ดูตัวเองบ้าง ครับ ตอนนี้ก็กลับกล้องไปให้ดูเพื่อนๆผม
ออโต้อยู่นั่นแหละเอาทรายเข้าไปถ่ายรูป ให้เพื่อนดูหน่อย
โอ้โห ตอนนี้ก็เป็นผู้ชายกับดอกไม้นะครับมันเข้ากันซะเหลือเกิน ชายหนุ่มกลุ่มชะกันนะครับ อยู่ในทุ่งดอกไม้ ก็ผู้ชายก็ ก็จะเสพได้ประมาณนี้แหละครับ มากกว่านี้ก็ไม่ไหว นี่ก็มีคนมาแวะเยี่ยมชมเยอะอยู่นะครับ แต่เราทำไมเราไม่ไปฝั่งนู้นบ้าง
ตอนไหน ดอกทานตะวันมันยังไม่ออกตรงนู้น
อ๋อ
ดอกไม้มันยังไม่โต มันก็จะเริ่มกำลังเริ่ม
เดี๋ยว
นู่นฝั่งนู้นทานตะวันนะถ้าออกดอกสวย
เออ อันนี้ก็เป็น เขาปลูกหลายชนิดนะครับ อันนี้ก็เป็นดอกไม้น่าจะเป็นดอกไม้หน้าหนาวครับ ดอกไม้หน้าหนาว ว่าสวยไหมก็สวยครับ ให้ดูใกล้ๆก็จะมีสี ออกบานเย็นนะครับอันนี้ก็ออกชมพู ชมพูม่วง ก็จะมีสีขาวฝั่งโน้นนะครับ ก็มีหลายสีเหมือนกันนะครับ เรามาตรงนี้ก็ให้ดูผมด้วยนะครับ ก่อนจะกลับนะครับ ก็มีหลายสีใช้ได้ หลากสีเหมือนกัน ขาวก็มีครับ มีที่ให้ถ่ายรูปนะครับเขาก็ เข้าใจนะครับเรื่องธุรกิจเพราะการดูแลรักษาไม่ใช้งบประมาณ เดี๋ยวก็ให้ดูใกล้ๆดอกแต่ละชนิดนะครับ นี่ก็จะเป็นสีหนึ่งครับ อันนี้ออก ออกบานเย็นเลยนะครับเข้มมาก อันนี้ก็ออกเป็นสี จะให้ดูทุกสีนะครับ ไม่รู้จะเป็นดอกอะไร ผมก็ไปทำการบ้านมันก็ตรงนู้นก็จะมีสีขาวด้วย อันนี้ก็ออกสีม่วงโทนม่วง สวยเหมือนกันครับ ก็คงจะลุยประมาณหนึ่ง นี่เป็นสีขาวครับออกดอกไม่เต็มเท่าไหร่แต่ตอนนี้ออก บึ้มมาก เราจะไม่ตัดนะครับ อันนี้ก็เป็น บ่ออนุบาลนะครับ อันนี้ก็ยังไม่ปลูกครับตอนนี้ก็ยังไม่ลง อันนี้น่าจะเป็น อินทผลัมเสี่ยงนะครับบ้านเรา กำลังเพาะขึ้นมาก็กำลังเพาะเสร็จแล้วก็ค่อยไปปลูกดูนะครับ ก็ตามภาษาคนแก่แล้วครับไปได้นิดหน่อยก็จะหมด
ไม่ใช่แก
จะมานั่งอะไร
มันหมดสภาพตั้งแต่นั่งรับประทานกันเมื่อคืนนี้แล้ว ไม่ไหว